สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาทำบุญวัดที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆครับ ภูเขา ถ้ำ แหล่งน้ำ สัตว์ป่า ความร่มรื่น สถาปัตยกรรม แหล่งอารยธรรมของเก่า วัดนี้คือวัดถ้ำสิงขร ตั้งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำบลถ้ำสิงขร อำเภอคีรีรัฐนิคม วัดถ้ำสิงขรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ที่สำรวจพบเครื่องมือเครื่องใช้ สมัยหินกลาง สมัยหินใหม่ และสมัยโลหะ หน้าถ้ำซึ่งเป็นที่ตั้งวัด มีเจดีย์รูปทรงที่ได้รับอิทธิพลศิลปะสมัยศรีวิชัยหนึ่งองค์ กลางคูหากลางถ้ำจะมีพระพุทธรูปปูนปั้นปางป่าเลไล ด้านหลังตามแนวของผนังจะมีพระพุทธรูปเรียงรายอยู่เป็นจำนวนมาก จากหน้าถ้ำเมื่อเดินเข้าไปในถ้ำบรรยากาศจะเย็นสบายสุดๆครับ เมื่อเดินต่อไปภายในถ้ำจะเจออุโมงค์ขนาดใหญ่ มองทะลุขึ้นไปเห็นท้องฟ้าได้เลยครับ น่ามหัศจรรย์สุดๆ ภายในถ้ำยิ่งเดินลึกเข้าไปจะมีห้องเล็กห้องน้อย ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวัดถ้ำสิงขรเป็นวัดโบราณสันนิษฐานสร้างในสมัยอยุธยา ด้านหลังวัดเป็นถ้ำขนาดใหญ่ ภายในถ้ำประดิษฐานพระพุทธรูปประทับนั่งห้อยพระบาทขนาดใหญ่ บริเวณผนังถ้ำตกแต่งลวดลายปูนปั้น รูปเทวดา ยักษ์ พระแม่ธรณี และสัตว์ในเทพนิยาย ด้านกลางถ้ำจะมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ สูงสง่า น่าเกรงขาม ภายในถ้ำเราสามารถเดินไปตามแนวบันไดที่ทางวัดได้สร้างไว้ให้นะครับ นอกจากนี้ภายในถ้ำยังประดิษฐานพระพุทธรูปอีกหลายองค์ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านอุโบสถสร้างด้วยไม้ทั้งหลัง ปลายเสาสลักเป็นบัวเสาทุกต้นนะครับ และสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมมาจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ